เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนการใช้เงินของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงินจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนแผนการศึกษาและเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพ แผนพัฒนาครูและการศึกษายืดหยุ่น เพื่อแก้ปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษา
ครม.เห็นชอบให้แผนการใช้เงินของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วงเงินจำนวน เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท เพื่อสนับสนุนแผนการศึกษาและเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพค่ะ แล้วก็แผนพัฒนาครูด้วย มีแผนของการเอ่อเสริมสร้างความร่วมมือภาคีเครือข่ายนะคะ แล้วก็สื่อสารแผนการพัฒนาขององค์ความรู้ค่ะ แล้วก็เอ่อนโยบายของรัฐบาลก็จะสนับสนุนต่อนะคะ ในเรื่องของภาคการศึกษา ก็เรื่องของ Zero Dropout นะคะ ช่วยเหลือเด็กแล้วก็เยาวชนไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาค่ะ
กสศจัดงานสัมมนาวิชาการ Equity Forum สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยกับการแก้ปัญหาเชิงระบบเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยผู้จัดการกสศได้นำเสนอรายงานสถานการณ์ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทิศทางสำคัญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานมีการแลกเปลี่ยนมุมมองการทำงานร่วมกับฝ่ายนโยบายทั้งจากส่วนกลางและพื้นที่ โดยกิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ และภาคนโยบาย รัฐบาล ฝ่ายค้าน ผู้นำท้องถิ่น นักการศึกษา นักวิชาการ นิสิตนักศึกษาร่วมกว่า สองร้อย คน ร่วมกิจกรรม กสศ โดยสำนักพัฒนาการเรียนรู้เชิงพื้นที่ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ครั้งที่ สี่ ขบวนคนเคลื่อนขบวนงาน มองหาสู่มองเห็น เด็กและเยาวชนเพื่อร่วมส่งต่อโอกาสทางการศึกษารวมถึงบทบาทของแต่ละหน่วยงานในการขับเคลื่อนมาตรการ Thailand Zero Dropout ให้กับจังหวัดขับเคลื่อนงาน Thailand Zero Dropout ทั้ง ยี่สิบห้า จังหวัด รวมถึงจังหวัดอื่นๆ ได้เรียนรู้ร่วมกัน ในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับ ที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ คุณสรวิทย์ไพบูลย์รัตนากร กรรมการบริหารกสศ และผู้จัดการกสศ ร่วมกิจกรรมนอกจากนี้ กสศ ยังได้จัดงาน Equity Day ณ มิวเซียมสยาม ชวนสร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อเด็กทุกคน ภายใต้เป้าหมายเพื่อเด็กและเยาวชนที่เลือกเส้นทางการเรียนรู้ด้วยตัวเอง จากโครงการ Thailand Zero Dropout ทั่วประเทศ ได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพและความสามารถที่หลากหลาย เพื่อพิสูจน์ว่าหากสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่ดี เด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ กสศ โดยสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาแกนนำ เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและธนาคารโลก ในการพัฒนาแกนนำผู้บริหารสถานศึกษา ครูในสถานศึกษาอาชีวศึกษา และการบูรณาการหลักสูตรเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์ การออกแบบกิจกรรมและพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้สำหรับนักศึกษาในสถานศึกษาอาชีวศึกษาของประเทศไทย กสศ โดยสำนักพัฒนาหลักประกันโอกาสทางการศึกษา ร่วมหารือกับ ดอกเตอร์ที ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารศูนย์บริหารความสุขและความปลอดภัย สำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถึงแนวทางการขยายผลการดำเนินโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน หรือ โอ บี อี ซี Care ในสถานศึกษาสังกัดสพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะเดียวกัน กสศ ได้ร่วมกับสภาวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ และเครือข่ายสมาคมนักสังคมสงเคราะห์ทางการแพทย์ ออกแบบและแนวทางการเสริมศักยภาพภาคีเครือข่ายการทำงานโครงการต้นแบบระบบสารสนเทศ เพื่อหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนหรือ โอ บี อี ซี Care สังกัดสพฐ เพื่อจัดอบรมออนไลน์ในหลักสูตรการรู้จักนักเรียนรายบุคคล และแนวทางการดูแลนักเรียนแต่ละช่วงวัย นอกจากนี้ กสศ ยังได้จัดอบรมการสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานโครงการจัดสรรเงินอุดหนุนแบบมีเงื่อนไขหรือทุนเสมอภาค ในการใช้ประโยชน์จากข้อมูลการคัดกรองความยากจน เพื่อตั้งงบประมาณปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดจันทบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และกาฬสินธุ์กสศ ร่วมกับเครือข่ายชมรมนักจัดการศึกษาบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร มูลนิธิกระจกเงา และ เอ แอล ที วี ไทย พี บี เอส จัดกิจกรรมธนาคารโอกาสและถนนครูเดินครั้งที่ สี่ ณ โรงเรียนบ้านโคกงามจังหวัดเลย พร้อมเวทีระดมข้อเสนอจากทุกฝ่ายเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว ในการจัดสรรทรัพยากรอย่างเหมาะสมกับบริบทพื้นที่ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพงษ์จิตระดับที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารกสศ และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมกสศ โดยสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ร่วมกับเลขาธิการสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา และสมาคมคนรุ่นใหม่กับนวัตกรรมทางสังคม ลงพื้นที่โรงเรียนอนุบาลแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และโรงเรียนบ้านห้วยข้าวลีบจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหนุนเสริมการดำเนินงานโครงการครูรักถิ่นรักคุณธรรม ในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลของครูรักถิ่นรุ่นที่หนึ่งโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และจิตวิญญาณความเป็นครูแก่ครูรุ่นใหม่ตามหลักการสำคัญของจรรยาบรรณวิชาชีพครู ควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน กสศ โดยสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ร่วมกับคณะทัศนมาตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต ห้า และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมคัดกรองสายตานักเรียน ณ โรงเรียนบางลี่วิทยาจังหวัดสุพรรณบุรี ให้กับครูนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นกว่า สามร้อย คน จาก ยี่สิบ โรงเรียน เป็นการใช้ฐานข้อมูลระบบสารสนเทศ เพื่อหลักประกันโอกาสทางการเรียนรู้ หรือ โอ บี อี ซี Care ที่จัดเก็บข้อมูลนักเรียนความเสี่ยงในทุกมิติ โดยมีผู้จัดการกสศ ร่วมกิจกรรมครั้งนี้กสศ โดยสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จัดกิจกรรมระดมความคิดเห็นในการพัฒนานวัตกรรมการเงิน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในประเทศไทยครั้งที่สอง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางการทำงานด้านการศึกษาของหน่วยงานภาคเอกชน ไปสู่การสร้าง Partnership Model ซึ่งเป็นโมเดลความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ในการสนับสนุนเด็กและเยาวชนให้เข้าถึงโอกาสการศึกษา ขณะที่ผู้จัดการกสศ ได้รับเชิญร่วมงานแถลงข่าวบริษัท Asset Wise ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี พร้อมรับมอบทุนการศึกษาจำนวน สิบ ล้านบาท เพื่อสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆที่มีศักยภาพแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผ่านมูลนิธิ เก้าคนละเก้า ภายใต้โครงการ เก้าเพื่อน้องปีที่ห้า ปิดท้ายกิจกรรม ผู้จัดการกสศ ผู้บริหารและพนักงาน ร่วมกิจกรรมวิ่งรันแห่งความรัก อยุธยา ยี่สิบเอ็ด เค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มูลนิธิ เก้าคนละเก้า และภาคีเครือข่ายจัดขึ้น นำโดยคุณอธิวราคงมาลัย และเหล่าศิลปินดารานักแสดง เป้าหมายวิ่งระดมทุนการศึกษา โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับมูลนิธิ เก้าคนละเก้า และกสศ เพื่อสนับสนุนโครงการเก้าเพื่อน้องปีที่ห้าต่อไป